ช้าค่ะแล้วก็หิวอีกว่าเป็นแบบเป็นปจดแล้วหิวตลอดทั้งวัน
Itu Panther.
<coughs> เมื่อเช้ากาแฟที่พี่ซันเอามาให้ หวานเจี๊ยบ
Black Pepper kali ya.
ไม่ได้เลย <laughs> มันหวานเกินอ่ะ สู้ๆค่ะเสีย ขอบคุณนะคะ
Gak ketemu.
เหนื่อยไหม
Aduh, jauh.
มันไม่ได้เหนื่อยค่ะ มันไม่ได้ทำอะไรมากแต่มันเพลียมากกว่า เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
Black Panther, Black Panther, Black, wait,
เงินเดือนพี่หนูเอาไปหมดเลย
Black Panther, Black Panther itu hero-nya, Wakanda itu negaranya.
มีพายสักกี่พื้น
Aduh, itu.
วันนี้เป็นเด็กท้ายรถ เป็นเด็กท้ายรถมา2 วันแล้วค่ะ <coughs> ดูแลตัวเองด้วยนะที่รัก
Sabar, sabar.
ครับ ผม
Black Panther itu hero-nya, orangnya.
พักสายตาหน่อยไหมคะ ระหว่างเดินทาง ไม่ได้ค่ะ
Black Panther itu orangnya, Wakanda itu filmnya, tempatnya.
ถ้านอนก็คือยาว ไม่เห็นเนาะ
Lu kalau deket gue udah gue jambak abis ini.
What's your Instagram? I almost forget.
อ่านเม้นจะเต้นรอบบ้าน คุณมาเรีย เต้นด้วยนะ
Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah.
ที่รักคนไหนหรอ ทุกคนค่ะ
เดินได้ปะ
จะให้รวมเราด้วยไหมล่ะ ที่รัก
How to say you're welcome เดี๋ยวนะ
Masa sih? Nggak kena ada.
ดูแลตัวเองด้วยนะ เจอกันได้ครับผม พี่ชาไปไหนไม่รู้ค่ะ
Tuh,
ไม่รู้เหมือนกัน
kata Edit Beauty Queen, sabar, sabar. Pengen nimpuk Tete Gilang deh.
Love from Philippines Mabuhay Philippines คุณแฟนเหนื่อยไหม
Tembak virtual jadi.
ไม่เหนื่อยค่ะ เพลียมากกว่าเพลียแดด
Udah buat
ขอเป็นเมียน้อย <laughs> เมียน้อยเลยเหรอ
PLPL diikutin aja nggak bilang apaan.
แรงมาก เมียน้อยเลยเห รอ
iPhone 14 2 aja sampai sekarang belum dapet.
อ่านแล้วจะจดงานส่งครู <laughs> อ่านแล้วนะ
ยาดมไปไหน
Aduh, kayaknya kelilipan deh gue.
คิดถึงเหมือนกันค่ะพี่คอนปอนเราต้องเจอกันหน่อยไหม
Kelilipan deh kayaknya ini bulu mata kenapa nih?
<coughs> เจอกันที่ เชียงใหม่
Astaga, dapat lagi iklan.
อ๋อ ทุกคนพี่ฟ้าเลื่อนไฟแล้วนะคะ ไม่ได้เดินทางวันที่ 17 สรุปก็คือเราจะเดินทางกันไป
Lu, gue aja
วันที่ 16 ซึ่งวันที่
nggak ada lagi.
16 เนี่ย
Lu udah
น่าจะเป็นไฟประมาณนะ
4, 3, 2, 1.
ยังไม่สรุปประมาณ 1 ทุ่ม
Pakai urutan ya.
น่าจะเป็นไฟกลางคืน เนื่องจากว่าวันที่ 17 เนี่ย ไฟมัน เต็ม
Jangan bahas di sini, mohon maaf, jangan bahas di sini.
ก็คงจะไม่ได้ไป วันที่ 17 แล้วเดี๋ยวจะไปรอที่สนามบินกันเกอร์
Ini live, kita bukan video call.
ที่ดอนเมืองสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิของหนูอะ
Jangan
หนูคนเดียวเหรอ
ไม่มันถึงแกง
อ๋อ ที่สุวรรณภูมินะคะ
Tambah online ya Kak Gilang.
มาไหมอยู่เชียงใหม่นี่ไง พี่คอน อ้าว พี่คอนปอนก็มาแต่งหน้าหนูได้ดิ เพราะว่าหนู ไปวันที่
Casingnya.
อ่ะใกล้ถึงแล้ว
16
Earphone aja deh Kak.
มันจะใกล้ถึงแล้ว
Murah.
จริงเหรอ ที่เชียงใหม่เขามีอะไรดีอ่ะ หวานเจี๊ยบปะ อีกแล้ว หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
Sama.
ส่งยังบ้าแซดยังบ่อย หวยจะออกแล้วเหรอ เออว่ะใช่ หวยออกพรุ่งนี้
Sama.
319
Astagfirullah.
เลขห้องเหรอ
เลขของที่นอนเมื่อคืน พี่ฟ้าไป สนามบินวันที่
iPad, iPad,
16 ค่ะ น่าจะไฟกลางคืนที่สุวรรณภูมิ
iPad, iPad.
เดี๋ยวรอทางพี่แวนแจ้งอีกที
I watch, I watch,
โอเค
I watch.
โอเค ขอกำลังใจสอบนักธรรมหน่อยครับ โอ้โห เลยเหรอ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่ง ตนเป็นกำลัง
Yang kerja tiap hari kan
ใจให้นะคะ
ฮัลโหล
ทำได้อยู่แล้ว
ฮัลโหล อ่า โอเคน่าจะใกล้แล้ว
อย่าแรง
tahu nggak live
ใกล้แล้วเนี่ย
แรง
suara-suara
เข้าซอย
ได้มากกว่านี้
live-nya Infa.
เข้าซอยใช่ไหม อ๋อเหรอ
ไฟกลับไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ทราบเลย
โตโยต้าไงโตโยต้า
Kak Gilang tuh sebenarnya nggak pelit, tapi kalau udah harga di atas
ขอ จุ๊บทีนึงพอไหม
โอเค
ไม่พอ
โอเค
เป็นคนชอบ skinship แพ้มาก ทีเดียวไม่พอ
oh ya,
อยากเป็นเมียพี่ฟ้า ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวทำงานเลี้ยงเอง ให้อยู่บ้าน เป็นแม่บ้านพอ
Muara Baru
ทำกับข้าวอะไรเงี้ย พอ
Udah lu nggak ini
เดี๋ยวทำงานเลี้ยงเอง จบ
apa sih lu
ไม่ให้เสียชื่อ
kagak ada nama se
พี่ฟ้าไปวันที่ 16 ค่ะ เลื่อนแล้ว ตอนแรกจะไปวันที่ 17 แต่ว่าไฟบินเต็ม
seprovinsi Sumatera Selatan kagak ada yang namanya Desa Sukagumiwang itu.
ไปกับท็อ ป 10 MGI ฮะ ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 16 แทนที่สุวรรณภูมินะ น่าจะเป็นไฟประมาณนะคะ
Kagak
1 ทุ่ม
Sukagumiwang kagak adil, kagak ada.
มีมะม่วงเปรี้ยวฝากไปให้ด้วยทานเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ทานไปจะหมดกล่องแล้ว
Suka menang bukan Sukagumiwang.
อยากกินลูกชิ้นมาก หิวมากเลย หิวทั้งวันเลยอะทุกคนตั้งแต่เป็นปจดแล้วพี่ฟ้าแพ้ยาหน้ามันก็จะบวม ดูแบบตอนนี้แบบบวมอืดไม่ไหว
Gumiwang. Kayaknya lu sama suka sama Gumiwang deh, Kak.
อยากเป็นคนสวนที่บ้าน ได้ดี
Aduh, belum bayar lagi ya, astagfirullah.
สร้างบ้านให้แม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเก็บทำงานเก็บเงินอีกสัก 2 ปี
Ini
จะทำบ้านให้ตัวเอง แบบในฝัน
bilang.
ตอนแรกพี่ฟ้าจะทำบ้านที่ทำบ้านให้แม่ จะทำแบบเป็นมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก แต่ว่าพอ แบบ
Hola, amor, ¿cómo estás?
ให้แม่อยู่ไปเลยอ่ะ แม่ก็ทำเป็นมินิมาร์ทไปละ
¿Por qué eres así?
จบกันมินิมอลของฉัน
¿Por qué eres así cuando estoy en público?
ลายไม้ให้เต็มไปหมด ก็เลยเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำสไตล์ของบ้านของตัวเองอีกสักสองทำงานเก็บเงินสัก2
Me
ปี
Dos personas
เอาแบบ
Pero no pasa nada, basta,
Starbucks
de besos.
สไตล์แบบดำๆสีดำดำทั้งบ้านอะไรเงี้ย
What?
Kasih tunjuk, Kak, kasih tunjuk.
What?
This is similar
สีดำทั้งบ้านเลย
Yes, it's the same.
Ya, similar, right?
Yes, it's the same, baby. <laughs> Yeah. Yes, I have.
แสดงว่าวันสองวันที่แล้วเนี่ย
Sorry, it's sleeping.
IG มีปัญหา something อะไรสัก อย่างที่มันทำให้เราไม่สามารถอ่าน
I love you, baby. Okay, estaba hablando mamá.
คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์เพิ่งจะมา
Varios que están durmiendo.
ซื้อรถส่วนตัวสักคันไหมซื้อ ค่ะปีหน้า
No, amor, eso no te puedo lanzar besos, pero solo besos.
ซื้อปี หน้าแต่ว่า
Pero tú no me quieres hablar, tú me estás despidiendo y que te vaya bien, chao.
ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้ออะไรอะค่ะ
Tomando besos ya, ma.
3 minutes 3 minutes
Oh, 3 minutes.
No,
ถึงแล้วนะคะโตโยต้าสระบุรี3
Kita udah mau nyampe. Bye bye.
นาทีถึงแล้ว
no, tengo rato mandando besos. No estoy hablando con nadie,
Bye bye, Kak.
ใช่ พี่ฟ้าชอบสีดำ
estoy hablando con
ชอบสีดำกับสีเขียว แต่ไอการที่เราจะแต่งบ้านเป็นสีเขียวมันก็จะยังไงอยู่เอาเป็นว่าเป็นบ้านสีดำที่มีต้นไม้เยอะ
No, eso es la gente así. Bueno, a veces para cuando me están grabando o algo, pero
ๆที่โตโยต้ามีอะไรกินไหม
โตโย ต้า
para que me extrañen.
มีคนขับรถยังคะยังคะ
Sí, que no.
รถอะไรอ๋อรถในฝันพี่ฟ้ามีอยู่สองตอนนี้มีในใจมีอยู่ส
No Traes tres de hecho, ¿no?
องอย่าง แต่มันต้องทำงานเก็บเงินอีก
Bueno, que
มันไม่ได้ว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย อยากได้ Cayenne กับแรงคิดอยู่สองอย่าง แต่ทำงานเก็บเงินก่อน
Claro, no entiendes.
จองมาแล้วไหมเหรอ
Qué inteligente eres.
โรลส์รอย
จองโรลส์รอยไว้แล้ว <laughs> รถมีดาโรลส์รอย
โรลส์รอยนี่ไงเพดานเป็น
<laughs> นี่ไง
ไฟเป็นดาว
Sobre ese tipo de groserías.
This is Saraburi.
Yes.
Sobre ese tipo de groserías, ¿no?
มีหมาเฝ้าบ้านมา
Depende.
แรงมากเอาถึงแล้วยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
No. Por eso
โตโยต้าสระบุรี
มันมีอะไรให้กินไหมหิวมากเลย
มี
ขอบคุณที่มาหากันด้วยนะคะทำใบขับขี่หรือยังทำปีหน้าฮะ หรือจะเข้าไปทำ
¿Pudiste hacer todo lo que ibas a hacer? Te dio tiempo.
อุ๊ย เทสลาต้องเข้าไม่ต้องขับเอง ขับเองดีกว่าเนาะ
สรุปแจก
ไม่ได้เจอนานคิดถึง
คนละคำ
สรุปวันนี้อ๋อนี่ไงที่โตโยต้าเขาแจกพอดีคนละคันจบ ก็คือได้คูโบต้า
เป็นโมเดลรถ
เป็น รถโมเดล ใกล้แบบนี้เราใจไม่ดีเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
Sí, viste, yo te dije que si tú no me quieres así, yo no me voy, yo no me regreso.
เป็นไรใจไม่ดี อย่าเพิ่งเปิดนะคะ เป็นไรใจไม่ดี
แป๊บนึงนะคะ
ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวลงไปแล้วถึงงานแล้วครับที่โตโยต้าสระบุรีใครคิดถึงก็มาหาได้นะไฟเหลืองขนาดนี้หน้าไม่เหลืองได้ไง
ทำไมหน้าเหลือง หน้าเหลือง
Venezuela, estoy triste porque me estaban invitando.
บาย